สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องของผม ANS Channel วันนี้อยู่กับการรีวิวนะครับ วี จี ที D-vs ศูนย์หนึ่ง ครับผม ชุดเสริม Clan Special Collection นะครับผม Special Clan Collection ของภาค V แต่ออกในภาค D เอ้ย งงเลยนะครับผม ก็เป็นชุดของภาค V นั่นแหละครับ เสริมของ V นะครับผม มีเสริมหลายแคลนเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะ มี Royal Oracle Gene เบอร์บิดา มูราคุโมะ นารุคามิ มี Dimension Spike Pale Moon คาเง Aqua Force Mega นะครับผม แล้วก็มีการ์ดสุ่มหลังกล่องหนึ่งใบ แล้วก็มี reprint การ์ดถึง สิบสอง ใบเลยนะครับผม อย่ามารอช้า อย่าได้รอช้าครับผม เราไปเปิดกันเลยทำไมเขาเขียนอย่างเงี้ยการ์ดดีทำไมเขาไม่เขียนเป็นภาษาอังกฤษไปเลย ซึ่งผมก็จัดมาทั้งหมด สี่ กล่องนะ เดี๋ยวจะให้ดู หนึ่ง กล่องก่อน ที่เป็นการ์ดในกล่องนะ แล้วก็จะดูหลังกล่องนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง ระดับที่จะได้แน่นอนก็คือ เอส พี นะครับผม ใช่ปะใช่แหละ ที่เป็น Full Art นะครับผม แล้วก็ยังมีนั้นอีกด้วย จะมีเป็นตัวของ วี เอส อาร์ นะครับ คู่ ซิงเซฟกับ Buster Blade Seeker นะครับผม โอเคลองดูกันเลยนะครับ อันนี้ผมไม่หยุดคลิปเลยนะครับ ผมแกะแบบสดๆเลยนะครับผมไปว่าแกะพลาดก็พลาดนะครับผมเสียเวลาไปด้วยกัน เออโอเค นี่คือผมนี่คือวันนี้คือของผมอัดวันศุกร์นะครับผมก็เป็นวันที่ของออกพอดีเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าผมก็ไม่ได้ล่าช้าขนาดนั้นนะครับผมถือว่าตรงเวลา มาดูกัน Buster Blade Seeker นะครับ เป็นฟอยล์หนึ่งใบ Sing Saver นะครับ แล้วก็ Augustus นี่เป็นฮิวเกตสามนี่เลยก็จะได้แคนอย่างละแบบละใบ มีอยู่ทั้งหมดสี่ใบนะครับผมสี่ใบแบบละใบเอาละขึ้นใบนี้ ก็อันนี้นะครับ สามารถหยุดคลิปเพื่อดูได้นะครับว่ามี skill อะไรบ้างนะครับ นี่ผมก็เปิดให้ดูนะครับผมอ่าน skill เดี๋ยวมันจะนาน นี่ Genesis นะครับ บอกเลยว่าชุดนี้นะครับ ใครที่เล่น V อยู่นะครับผมสามารถจัดได้เลยนะครับ ยังเล่นได้นะครับผม V นะครับคาเงโร่นี่มังกรผนึกนะครับ เอ๊มีคิวเกตสามด้วย เอาต่อกันเลย มุราคุโมะครับ เกียร์สอง เกียร์หนึ่ง เกียร์สามฮิวเทคเกอร์ นี่นารุคามินะครับ เป็นเยเซอร์นะครับผม กลับมาอีกครั้งสำหรับสายการเล่นสุด คลาสสิก นี่ครับผม Dimension สุดอดีตสุดโกง เตะกาด ตอนนี้เป็นยิงแดมซะแล้วนะครับ ปา พี จี ผมยิงแดมคุณ ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะ มอง สไปบาเทอร์ นี่ ไว้ผมชอบน้องคนนี้สุดละ เดี๋ยวสไปอันนี้นะ ค่อยว่าเก็บใบเดียวเลยก็ว่าได้ นี่ครับเพลมูน เป็นสายบิสเทเมอร์นะครับผมมาเสริมบิสเทเมอร์ คือถ้าใครยังเล่นบิสเทเมอร์ก็ยังเอามาใส่ได้นะครับ เบอร์มูด้าอ่า โอ้ ทุกทีจะมีเกียร์สองให้นะครับ คราวนี้ของเขามาเกียร์สี่เลยนะ คุ้นๆเหมือนชุดนี้เคยออกเป็นฟอยล์อยู่นะ ผมจำได้ คุ้นๆเหมือนเคยออกเป็นฟอยล์อยู่นะ โอเค ขอฟอส เทท่าไดกลับมาแล้ว ยอดไปเลย นะครับ อิว คือเมกาโคโลนี นะครับ สายกีราฟา ใช่ปะ นั่นแหละ โอเค เราจะมีการ์ดรีพินนะครับ เป็น G Unit ของแต่ละ แคลนนะครับผม ที่ออกในชุดนี้ ซึ่งมันก็ได้ใช้ไหม มันก็ได้แหละครับ ถ้าคุณเล่นพรีเมียม เพราะว่า G เนี่ย พวกนี้มันก็ค่อนข้างจะไม่น่าได้เล่นหรอกมั้ง โอ้ย ทำไมเขาวางแบบนี้เนี่ย มีตามนี้เลยนะครับ ดูกันเต็มที่นะครับ ผมจะ เปิดให้ดู ทีละใบนะครับ สามารถ หยุดคลิปเพื่อดูได้นะครับว่ามีใบอะไรบ้าง แล้วก็สกิลนะครับผม อ่า ใบนี้เคยเป็นฟอยล์นะครับ เกโดรา และก็หลังกล่องนะครับผม แหมเร็วเหลือเกิน ได้เป็นบิสเทเมอร์นะครับผม ทีเล็บคุง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอดู เดี๋ยวเราไปดูหลังกล่องอีกสามกล่องกันเลย โอเคครับผม กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ผมเตรียมไว้แล้วครับ นี่จะเป็นฟอยล์ ที่เราจะต้องลุ้นกันไปลุ้นกันไปอีกสาม เปิดกันเลย กล่อง ฮึบ อุ้ย ได้แล้วครับผม เป็น Seeker Sing Server อย่างที่ผมคาดต้องการใบนี้มากๆ นะครับ กล่องที่สาม ชึบ โอ้ ได้เป็น Genesis Fortuna นะครับ มาครับ กล่องสุดท้าย เออ ปิ้ง ได้เป็นมุราคุโมะนะครับ นูมูระเฮียวกะใช่ปะ นั่นแหละ นี่ครับผม หลังกล่องสี่กล่องที่ผมสุ่มเจอนะครับ ถือว่า สุดยอดนะครับ สวยงามมาก เอ่อ ส่วนตัวผมอยากได้ วี เอส อาร์ แต่ไม่เป็นไร มันระวังเยอะเกินไปหน่อยนะครับ ได้เป็น เพมูน รอยัล เจเน แล้วก็ มุราคุโมะนะครับ ก็ถ้าถูกใจ ทุก ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม